สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Thongthip Family วันนี้เราจะมาเล่น Roblox Map blox fruits เราจะแต่งตัวเป็นหนวดขาว นี่คือพลังแรก แล้วก็ทุบพื้นตุ้ม แล้วก็นี่อย่างนี้ แล้วก็ปุ้ม แล้วก็อันนี้ ยุบปุ้ม แต่ยังไม่ปลดล็อกไอ้ตรงนี้เพราะว่ามันต้องใช้หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมเลยต้องรอ ไม่มีผลแสงว่าเราก็จะแต่งตัวให้เหมือนหนวดขาวมากที่สุด เหมือนหนวดขาวเลย นี่คือพลัง นี่คือพลังของหนวดขาวของบิเซนโตะไม่ดูปุ๊บก็ปลดล็อกแค่ skill แรก พวกพวกไม่ค่อยได้ใช้แต่ใช้แต่โยรุ ตาย ใช้พลังเผ่ามิงก่อนปุ๊บ เร็วๆแล้วก็ปุ๊บเพิ่มอันนี้ไปด้วย โอ้หมดก่อน เอาใหม่ใหม่ ใช้ได้ไหม ไม่ได้ยังไม่ได้ เฮ้ยมีคนทิ้งผลอะไรอ่ะ มันคือผลของ โอ้ พลังของหนวดขาว สึนามิ น่ากลัวมาก นี่น่าจะเป็น quest นะ เราไปทำปล่อยตัวนักโทษ เราก็ขอไปซื้อผลปีศาจหน่อย มีผลอะไรน่ากินมั่ง น้ำแข็ง อยากได้อยู่นะแต่ไม่เอา ผลนักมาไม่เอา ผลมังกร เมื่อไหร่ผลดราก้อนจะกลับมาขาย ผมว่าเงินผมพอซื้อแล้วอ่ะ ผมมีหลายล้านแล้วหรือว่าต้องใช้สิบล้าน เอ้า มานั่งตรงนี้ยังไง โอเคโอเคโอเคไปสุ่มผล หนวดขาว ก็สุ่มผลเป็น เฮ้ยหรือว่ามันต้องคูลดาวอีก นั่นไงว่าแล้ว งั้นเราก็ไป เล่นนี่เลย เล่นเป็นจำลองเป็นหนวดขาว แต่หนวดขาวที่จริงไม่มีฮาคินะแต่อันนี้ไม่ไม่รู้นะเผื่อไปซื้ออะไรมา ไปซื้ออันนี้มาแล้วก็ เดี๋ยวนี้มันมีอันนี้ด้วยก็เลยใส่มาเลยละ เฮ้ยพลังหนวดขาว ต้องกระโดดให้สูงที่สุด สึนามิแต่ลองไม่ปลดล็อกนะ กระโดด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 ปุ๊บนี่ลอยฟ้า แล้วถือบิสโตะแล้ว อ่า อันนี้เราก็อุ้ย เหมือนหนวดขาวจริงๆแต่ถ้าในเรื่องจริงๆไม่มีฮาคินะ แต่เราจะจำลองเป็นหนวดขาวมีฮาคินี่อย่างนี้เลยเต็มตัวเลย แล้วก็เราจะมีพลังหนวดขาวอันนี้คือพลังพิเศษติดตัวของหนวดขาวไม่ใช่ไม่แล้วไม่ใช่แล้ว นี่ปุ้ม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แน่ปุ๊บปุ๊บ มีคนสุ่มผล เขาสุ่มได้ผลอะไรอ่ะ เฮ้ยแมกมา ขอสิขอขอ ขอแมกมา
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ขอสิ โอเคได้ปุ๊บ ไม่ให้หรอก เฮ้ยเฮ้ยเอาผลช็อปด้วยเอาผลช็อปด้วย เฮ้ยผมหยิบผลช็อปไม่ได้ โอเคได้ผลช็อป ได้สองผลเลย อ่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกือบกินแล้วไปกิน นี่ได้สองผลเลยได้สองผลเลยอุ้ยบีซันโตะไม่ใช่ไม่ใช่ ได้สองผลเลย เออดีใจดีใจ ได้ผลปีศาจได้ผลปีศาจ มาทิ้งไว้บนหลังคาดีกว่า ทิ้งหนึ่งผล ทิ้งสองผล เฮ้ย เฮ้ยผลช็อป
It sound right, boy.
อีกหนึ่งผล โอ้ย ผลช็อปล่ะ เอาผลช็อปหาย โอ้ผลช็อปอยู่นี่ หยิบหยิบผลช็อปผลช็อปโอเค ผลช็อปนะครับ เอาไปตกตก เอา ผลช็อปหาย เรามาขอผลเขาดีกว่า งั้นก็ทดสอบสังคมเลยแล้วกัน ว่าใครใจดี มีคนใจดีหนึ่งคนให้ผลนักมาเรามา เราอย่าเก็บไว้กินตอน สุดท้ายดีกว่า
It sound right, boy.
คนนี้เขาจะให้เราไหมทำไมเขาส่งนานนาน นี่ บุ้ม เราเป็นเราทำ challenge หนวดขาวอยู่เรากินผลอะไรไม่ได้ เพราะแต่ละหนวดขาวใช้โยรุมันจะเป็นยังไง ลองดูกัน หนวดขาวใช้โยรุ
It sound right, boy.
นี่น่าจะเป็นโยรุแล้วแป๊บเปด นี่โยรุปุ่ม เฮ้ยผลสายฟ้าเราขอ เราขอสิเราขออ้าว ไม่มีใครเอาผลสายฟ้าไหม เอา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 ผลสายฟ้าเอาเอาเอา เอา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  เอาเอาเอา เดี๋ยว เอ้า อย่าด่า อย่ามา ด่านา สิ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ฮ่า ฮ่าข้าได้ผลแล้ว กินเลย ปัง เอา ผลสายฟ้า ผลสายฟ้า เอ่อแลกกับผลแมกมาแลกกับผลแมกมา ทิ้งไปผลแมกมาไป <laughs> แลกกับผลแมกมา ลองดู ปุ๊บอุ้ยพลังโหดมาก ได้กลับมาใช้อีกรอบหนึ่งแล้วปูม อ๋อ นี่คือพุ่งไปข้างหน้า โอเค เอ้า <laughs> หนวดขาว ลืมไปว่าต้องใช้พลัง โอ้โห เผลอกินเข้าไปเลย เอาทาง เปลี่ยน เปลี่ยน challenge เป็น
It sound right, boy.
ใช้ผลสายฟ้าดีกว่า หนวดขาวใช้ผลสายฟ้า ไม่มีอะไรทำเลยอะ ก็เมื่อกี้เราเอาเราเอาผลสายฟ้าไปเมื่อกี้ เพื่อนแต่ละคนเริ่มหัวร้อนกัน ก็เลยแลกกับผลแมกมาอันนี้ไป บอกได้ปุ๊บรีบกินเลย เดี๋ยวจะมีคนมาเอาอีก วันนี้เหมือนเขาจะ ผลสายฟ้า อะไรเหรอ ปุ่ม เอาคนนี้เขาเป็นผู้หญิงด้วยนะทำไมเขาหัวร้อนอย่างเงี้ย ดักเบดเรามีดักเบดนะ เราจะเอาดักเบดฟันนายให้เละไปเลย อ่ะสุ่มผลก็ได้
It sound right, boy.
สี่ไงล่ะ <laughs> หลอกครับหลอก ไม่ได้สุ่มผล นะตอนตอนนี้เราไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ อันก็ดูเพื่อนเอาดีกว่า อันนี้เขาสุ่มผลปะหรือว่าเขาหลอกเหมือนเรา น่าจะหลอก เออ อันนี้เขาอะไรของเขาอ่ะ
It sound right, boy.
ก็เรามีผลสายฟ้าน่ะ ปุ้ม เฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยเฮ้ย อย่าสิ อย่าสิ อย่าสิ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
จะเข้าเลสโซน ทำอะไรนักหนาเนี่ย อืม ไม่ปลอดภัยอีก แล้วก็ใช้ผลสายฟ้าไป ปุ๊บ ปุ้ม แล้วก็ แล้วก็ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ้ม เข้าไปหาให้เขาตี เสียค่าหัวเลยอะ แต่ไม่เป็นไรเรายอม เอ้า อีปูม หนวดขาวสายฟ้าไม่เอาละ เราจาก หนวดขาวกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้
It sound right, boy.
ใส่ผ้าคลุม นี่ คือหนวดขาวผสมกับ ผลสายฟ้า ของก็อดเอเนลหนวดขาวผสมกับก็อดเอเนลผสมกับ ผลสายฟ้า ไป ตอนนี้เรากำลังจะ เราขอจะปิดคลิปเท่านี้ก่อน สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย บาย บ๊ายบาย บายบาย